เรานะคะ ก็ถามว่าอร่อยไหมก็งั้นๆล่ะค่ะทุกคน <laughs> ดูดีไว้ก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักเคียงเครื่องเคียงนะคะ ทุกคนก็จะมีนี่หมากแข้งนะคะหมากแข้งจ้าหมากแข้งที่อร่อยนะคะ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดึกนิดหน่อยแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะเรามาดูซิว่าเราเนี่ยทำอะไรนะมาแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะเรามาดูซิว่าเราเนี่ยทำอะไรนะมาค่ะตำแล้วก็แบ่งไว้เนาะค่ะเนาะแบ่งอันนี้จะให้พ่อกับแม่ นี่อันนี้จะเป็นมะเขือขาวเนาะนี่นี่นี่แล้วก็จะเป็นมะเขือเปราะมะเขือเปราะเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกคนกรอบๆจ้าและวันนี้เราก็มีมาให้ทุกท่านได้ชมเป็นวันพระใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะตำแจ่วไว้นะคะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะทุกคนนี่ตำแจ่วไว้ นี่ก็จะเป็นแจ่วของก็ประมาณนี้เลยนะคะผ่ามพามสิ่งที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นชุดเป็นชุดไว้ก่อนนะคะมาค่ะ ไปดูพร้อมกันนะคะผ่ามพามค่ะของเราเองนี่แหละค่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 ะนะคะค่ะจ้าค่ะของเราเป็นข่าอ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ นี่นะคะ เตรียมเอาอะไรไว้และเราจะเอาไปที่ไหนเอ่ยก็ค่ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆแล้วโอ้นี่นี่นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกคนกรอบๆจ้าและวันนี้เราก็มีมาให้ทุกท่านได้ชมตำแล้วก็แบ่งไว้เนาะค่ะเนาะแบ่งอันนี้จะให้พ่อกับแม่ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือเรานะคะ ก็ถามว่าอร่อยไหมก็งั้นๆล่ะค่ะทุกคน ดูดีไว้ก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ผ่ามพามสิ่งที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นชุดเป็นชุดไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือคน มีข่าเนาะแล้วก็มีมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยนะทุกคน อ่อนๆกรอบๆเลยแหละ ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกคน กรอบๆจ้า และวันนี้เราก็มีมาให้ทุกท่านได้ชมคน มีข่าเนาะแล้วก็มีมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยนะทุกคน อ่อนๆกรอบๆเลยแหละ โอ้นี่นี่นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ นี่ ค่ะของเราเองนี่แหละค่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 ะนะคะค่ะจ้า ค่ะของเราเป็นข่าอ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนเก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือ นี่อันนี้จะเป็นมะเขือขาวเนาะนี่นี่นี่แล้วก็จะเป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดึกนิดหน่อย เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือเรานะคะ ก็ถามว่าอร่อยไหมก็งั้นๆล่ะค่ะทุกคน ดูดีไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ นะคะนี่สองอันนี้เนาะแล้วก็จะอันนี้จะเอาไปวัดเนาะค่ะนี่เป็นไงทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะไม่ต้องเอ่ยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดึกนิดหน่อยขอบคุณค่ะ นี่สิ่งที่เราทำไว้นะคะ ทุกคนสิ่งที่เราทำไว้นะคะ ทุกคนนี่ ก็คือว่าพรุ่งนี้เนาะเป็นวันโอ้นี่นี่นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็นะคะ เตรียมเอาอะไรไว้และเราจะเอาไปที่ไหนเอ่ยก็ค่ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะขอบนะคะนี่สองอันนี้เนาะแล้วก็จะอันนี้จะเอาไปวัดเนาะค่ะนี่เป็นไงทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะไม่ต้องเอ่ยเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะขอบคุณ มีข่าเนาะแล้วก็มีมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยนะทุกคน อ่อนๆกรอบๆเลยแหละ พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็ไม่ค่อยจะรีบสักเท่าไหร่เนาะค่อยๆทำไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอแบ่งเก็บไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ต้องก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกคน กรอบๆจ้า และวันนี้เราก็มีมาให้ทุกท่านได้ชม ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกคน กรอบๆจ้า และวันนี้เราก็มีมาให้ทุกท่านได้ชมนะพรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็ไม่ค่อยจะรีบสักเท่าไหร่เนาะค่อยๆทำไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอแบ่งเก็บไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ต้องแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะเรามาดูซิ ว่าเราเนี่ย ทำอะไรนะมาค่ะ ตำแล้วก็แบ่งไว้เนาะค่ะเนาะแบ่งอันนี้จะให้พ่อกับแม่มาค่ะ ไปดูพร้อมกันนะคะ ผ่ามพันเก็บไว้ ทานได้หลายวันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ นี่เป็นไงเป็นไงทุกคน สวยไหมล่ะคะนี่ก็คือ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ นี่ขอบคุณค่ะ นะคะนี่สองอันนี้เนาะแล้วก็จะอันนี้จะเอาไปวัดเนาะค่ะนี่เป็นไงทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะไม่ต้องเอ่ยเลยค่ะ <laughs> โอ้นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดึกนิดหน่อยนะคะ เตรียมเอาอะไรไว้และเราจะเอาไปที่ไหนเอ่ยก็ค่ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะเรามาดูซิ ว่าเราเนี่ย ทำอะไรนะมาคน มีข่าเนาะแล้วก็มีมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยนะทุกคน อ่อนๆกรอบๆเลยแหละ โอ้นี่คางกบหรือว่ามะเขือลายนะคะ ก็ ข่า ของเราเองนี่แหละค่ะข่าค่ะค่ะค่ะข่านะคะข่าจ้า ข่าของเราเป็นข่าอ่อนๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำ ขอแนะนำนะคะ นี่พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็ไม่ค่อยจะรีบสักเท่าไหร่เนาะ ค่อยๆ ทำไปนะคะทุกคน เดี๋ยวขอแบ่งเก็บไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ต้องกลับมาค่ะ ไปดูพร้อมกันนะคะ ผ่ามพานะคะ เตรียมเอาอะไรไว้และเราจะเอาไปที่ไหนเอ่ย ก็ค่ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆ เลยนะคะ เตรียมเอาอะไรไว้และเราจะเอาไปที่ไหนเอ่ย ก็ค่ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆ เลยมาค่ะ ไปดูพร้อมกันนะคะ ผ่ามพา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ